เด็กหญิงณภัทรดานพพานิช
ผู้ชายผู้ชาย
เด็กชายมณทัศน์เพชรมณี
ออมสินมานี่
เด็กชายธีรพิชขาวดำ เด็กชายภาคินฤทธิ์ณรงค์
ไป
เด็กชายอติเทพมณีโชติ
ครับเก่งมากวันนี้ลูก
เด็กหญิงพรณพัฒน์สาลิมาศ เด็กชายสุภวิทย์ช่วยชม
เดินมาลูก หมดแล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นหมดแล้ว
นักเรียนชั้นประถมวัยปีที่3/4เด็กชายธีราธรขาวเจริญ
มานี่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  มาเร็ว พี่ฉลามมาเร็ว
เด็กหญิงพิจิกาเป็นปา
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เด็กหญิงณภัทรดาหนู